ปัญหา ของดินแดงความรู้สึกรักชาติเนี่ยอยู่ในหัวใจคนไทยทุกคน
ครับ
เราก็หวังให้ผู้นำเราเนี่ยปกป้องผลประโยชน์ของเราได้มีประสิทธิภาพมากที่สุด
อืม
แต่เราต้องยอมรับว่าผู้นำกัมพูชาเนี่ยมีการเตรียมการเชิงรุกอย่างเป็นระบบมีการทำในพื้นที่จนเกิดเป็นประเด็นขึ้นจนไปถึงเวทีระดับโลก
ครับ ครับ อืม
เป้าหมายเขาคือศาลโลก ในขณะที่ผู้นำเราเนี่ยยังไม่เข้าใจ เราตั้งรับยังตั้งรับไม่ค่อยอยู่เลยทำได้แค่วิ่งตามปัญหาไปเป็นวันๆเขาปิดด่านก็บอกเอ๊ะทำไมไม่ปิดให้มันตรงกันเขาตัดเน็ตตัดไฟจากเรานายกก็บอกว่าโอ้เรายังไม่ได้จะตัดเลยทำไมเขาไปตัดเป็นแค่ข่าวลือมันไม่ใช่มันคือการยกระดับของเขาฝั่งเราเนี่ยมันไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจในบริบทของการต่อสู้ซึ่งเป็นการเมืองระหว่างประเทศอย่าว่าแต่ทำงานเชิงลุกเลยแค่รับมือเนี่ยก็อ่อนด้อยถ้าไม่มีกองทัพไทยเนี่ยดิฉันนึกไม่ออกเลยว่าปัญหามันจะใหญ่โตไปมากกว่านี้แค่ไหน
อืม อืม